คณะรัฐมนตรีอนุมัติขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศแล้วนะครับ มีผล 1 ตุลาคม 2565 นี้ ข่าวดีนะครับ ในวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านวันนี้นะครับ คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีมติอนุมัติขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศแล้วนะครับ ซึ่งเป็นไปตามมติคณะกรรมการค่าจ้าง ในการกำหนดการปรับค่าจ้างขั้นต่ำปี 2565 มีรายละเอียดดังนี้นะครับ ในค่าจ้างอัตราค่าจ้าง 354 บาทต่อวันเนี่ยมี 3 จังหวัด ได้แก่ชลบุรี ระยอง ภูเก็ตนะครับ 354 บาทต่อวัน ค่าจ้าง 353 บาทต่อวันเนี่ย 6 จังหวัด คือ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร ค่าจ้าง 345 บาท มี 1 จังหวัดคือฉะเชิงเทรา ค่าจ้าง 343 บาท 1 จังหวัดคือพระนครศรีอยุธยา ค่าจ้าง 340 บาท มี 14 จังหวัด คือปราจีนบุรี หนองคาย อุบลราชธานี พังงา กระบี่ ตราด ขอนแก่น เชียงใหม่ สุพรรณบุรี สงขลา สุราษฎร์ธานี นครราชสีมา ลพบุรี สระบุรี ตรงนี้ 340 บาทต่อวันนะครับ ค่าจ้าง 338 บาท มี 6 จังหวัด ได้แก่มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร สมุทรสงคราม จันทบุรี นครนายกนะครับ ต่อมาค่าจ้าง 335 บาทนะครับ มี 19 จังหวัด ก็ได้แก่เพชรบูรณ์ กาญจนบุรี บึงกาฬ ชัยนาท นครพนม พะเยา สุรินทร์ ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย พัทลุง อุตรดิตถ์ นครสวรรค์ ประจวบคีรีขันธ์ พิษณุโลก อ่างทอง สระแก้ว บุรีรัมย์ และเพชรบุรี ค่าจ้าง 332 บาท มี 22 จังหวัดนะครับ อำนาจเจริญ แม่ฮ่องสอน เชียงราย ตรัง ศรีสะเกษ หนองบัวลำภู อุทัยธานี ลำปาง ลำพูน ชุมพร มหาสารคาม สิงห์บุรี สตูล แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร ราชบุรี ตาก นครศรีธรรมราช ชัยภูมิ ระนอง และพิจิตร ค่าจ้าง 328 บาท มี 5 จังหวัด ก็คือยะลา ปัตตานี นราธิวาส น่าน และอุดรธานีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับ 13 กันยายน 2565 มีผล 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ